Round three, you're down and I'm bleeding. Been 6 months since we took a beating. Love's up again despite all reason. I think we both lost the meaning. Don't stand up, haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime. I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why take the air that I'm breathing? I think we're missing the meaning. Don't stand up, haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมUMK 35 จากมาเท่นนะครับ ที่หลายท่านเลย inbox เข้ามาให้เรารีวิวให้หน่อยนะครับ รีวิว เท่าที่ลองเบื้องต้นนี้ค่อนข้างที่จะแว้นน่าดูเลยครับทำไมแว้นฮะ ก็เพราะเนื่องจากว่าคาร์บูเรเตอร์ในอารมณ์เหมือนปีกผีเสื้อนะ ค่อนข้างที่ตอบสนองรอบเร่งค่อนข้างเร็วมาก แล้วก็รอบค่อนข้างจัดมากเลยนะครับ ตัวนี้ ความตั้งใจของมาเทนก็คือจะให้เป็นน็อตแบบนี้ทั้งหมด นะครับ แต่นี้เราด้วยความเร่งรีบประกอบเพื่อที่จะให้พี่ ได้เห็นรีวิวก็เลยใส่น็อตนี้ไปก่อนไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวจะตกใจไงเวลาเดี๋ยวซื้อใหม่มันเป็นน็อตดาวไม่เหมือนในนี้อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับประมาณ7กิโล7กิโลนะฮะ หัวเกียร์ก็ค่อนข้างใหญ่กระบอกเป็น28มิลนะฮะ28มิลนะครับ9ฟัน นี่เรา test โดยใช้ ใบ3แฉกผอมนะครับจากมาเทนอารานิกเหมือนกันนะครับคันเร่งออกสไตล์คล้ายๆมารุยาม่านะครับ ออกคล้ายๆ NE 500อ่ะนะครับนี่สไตล์นี้ก็นิ่มนะฮะนิ่มนิ่มกว่า 411 เยอะเลย ประเภท NB อ่ะ นิ่มเลย ไม่ปวดนิ้วนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลัตช์ใหญ่นะครับคลัตช์ใหญ่กกหางคล้ายๆกับ GX นะฮะ อารมณ์เหมือน GX 35นะครับลานดึงเป็นปกตินะครับคุณผู้ชมคือ ไม่ใช่ลานเบา แต่ก็ไม่ได้หนัก เหมือน 411 ดึงได้ง่ายๆนะครับ มาเท่น UMK35 Made in Thailand นะครับแต่ผมว้าวตรงเนี้ยว้าวตรงคาร์บูเรเตอร์เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะที่เป็นคาร์บูเรเตอร์แบบนี้ คือเราไม่เคยได้ไง เราไม่เคยได้รุ่นนี้มารีวิวพอวันนี้ได้มาสัมผัสรู้สึกว่าเอ้ยรอบเร่งมันเร็วแล้วก็ตอบสนองค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ฝังวาล์วให้1ตัวนะครับด้านในเห็นไหมครับวาล์วระบายอากาศให้นั่นหมายความว่าฝาจะเป็นประเภท ปิดสนิทเลย ตัดได้ต่อเนื่องทั้งวันนะครับ ตัวนี้ราคาขายยังไม่รู้ราคาจำหน่ายเอาเป็นว่าติดค้างราคาไว้ให้ก่อน โดยรวมเดี๋ยวลองให้พี่เจมสตาร์ทอีกรอบหนึ่งดูนะครับว่า ดูรอบเร่งก่อนนะครับรอบเร่งนี่ค่อนข้างเร็วมากเลยตัวนี้ เหมาะมาก2จังหวะ35 ซีซี น้ำหนักไม่มาก ดูไวมากนะครับ ขึ้นเร็วด้วย รอบเครื่องค่อนข้างเร็วนะฮะ ขึ้นเร็วมากเลยแล้วรอบจัดดีเลย เหมาะมากสำหรับใครที่ มองหาเครื่องที่ไม่หนักเหมือน 411 ถังล่างประหยัดน้ำมันแต่รอบอัตราเร่งตอบสนอง ไวมากนะครับไวเลยแหละตัวนี้ ด้วยลักษณะของคาร์บูเรเตอร์นี่แหละฮะเดี๋ยวเราลอง จะแกะดูนะ จะให้ดูใกล้ๆ นะครับนี่ เห็นไหมครับปีกผีเสื้อเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับบีบคันเร่งดู เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันจะตอบสนองอัตราเร่งได้เร็วนะฮะ นี่ ก็ค่อนข้างดีเลยคุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกสายก็จะเป็นทองเหลืองใช่ไหม
ใช่บูทองเหลืองตัว
บอกบูทองเหลืองมาให้ ก็ แจ๋วเลยนะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ผมว่ามันแว้นดีแล้วก็ประหยัดราคาน่าจะไม่แพงนะตัวนี้ เพราะว่า35เนี่ยยังไงก็ถูกกว่า411นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่องราคาให้อีกทีนึงนะครับแต่พามาดูรอบๆโดยรวมก่อนนะครับนี่ Made in Thailand ทั้งหมดนะครับ 100% นั่นหมายความว่าอะไหล่มีรองรับท่านแน่นอนนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะคาบูพวกนี้ก็มีขายแน่นอนนะครับ ค่อนข้างที่ work นะครับเนี่ยปรับเหมือนเลื่อยยนต์เลย มี low กับ high ตรงนี้ นะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยครับหูเกี่ยวก็เป็นสไตล์ Honda นะครับ สไตล์ เหมือน GX อ่ะ นี่นะ ของแถมก็จะได้ปกตินะครับเหมือนเครื่องตัดหญ้าทั่วไปเป็นใบมีดจะเป็น12นิ้วมะละกอญี่ปุ่นนะครับบางหญ้าแล้วก็สายสะพายเป็นบ่าคู่แบบนี้นะครับ เป็นเครื่อง 35 cc 2 จังหวะ น้ำหนักไม่มาก น่าเล่นอีกหนึ่งรุ่น รอบจัดดี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มารีวิว เดี๋ยวเราจะลองไปตัดลึกๆดูแบบ โหดๆดู ว่าเครื่องนี้จะไหวไหมอีกหนึ่ง EP หน้านะครับ วันนี้แนะนำให้เบื้องต้นก่อน นวมซ้ายก็จะเป็นลักษณะนี้ เหมือน 411 นะครับ เป็น นี้ นะครับ ลองดู ราคาไม่แพงแน่นอนครับตัวนี้ เพราะว่า made in Thailand ทั้งหมด นะครับ มันจะไม่มีเรื่องของภาษี เป็นของแท้นะครับ จากมาเท่นนะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็ จัดไป นะครับ เดี๋ยวอัปเดตราคาให้นะครับ สวัสดีครับ
I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why take the air that I'm breathing? I think we're missing the meaning. Don't stand up, haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime.